ไงปะ อืม ไปหันมาโซ่พี่น้องวะเนี่ย อุ้ย ไหนตัวใหญ่เลยครับพี่น้องหมานหมานหมานอ่าโอเคเก็บแต้ม พากันลุยปลาปะนี่ โอ้ โดนครับผม เสือแห้งนั้นต่ำเลย โอ้โหต่ำพี่น้องสูบแห้งครับตัวก็ใหญ่ ฮะ โอเคครับผมพี่น้อง มันมัน โอ้ครับผมกระสูครับผมพี่น้อง ตัวงามครับอ่ะโอเคมันมัน พอดีเว้ย กัดแรง โตบนไงครับพี่น้อง นี่ครับพี่น้อง สะสมไปเรื่อยเอาไปลาบมาแรงครับพี่น้องอ่ะ โอเคครับผม กระสูบป๊อปเปอร์โอเคครับผม กัด อยู่ในว่างหญ้าไก่หญ้าในบั่มบั่มเลย นั่นนั่น นั่นไงนั่นไงพี่น้อง โอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ย โอ้ยสู่เบสพระเยซู เออตัวงามอยู่ตัวนี้พี่น้อง นี่ครับผมกระสอบ ตัวงามอยู่ศูนย์สามสี่นิ้ว กัด popper ครับพี่น้องหมานเรื่อยๆอยู่ครับพี่น้องได้เก็บแต้มไปเรื่อยๆได้ลูกกันต่อพี่น้อง โอเคมันๆครับผม ในสมอยู่หันแล้วก็ถอยมาเด้อมันคุ้นแล้วน้ำ ถอยไปหันเดินขึ้นไปมันคุ้นแล้ว ตีบ่ได้ น้ำมันคุ้น ทาเรือข้าเจ้า ถอยออกมานี่ โดนครับผมโดน โดนครับนะนะ แมน เห็นแต่วือใส่ เอาหมานทั้งประสูนหมานทั้งประคอครับพี่น้อง โอ้ตัวใหญ่อยู่พี่น้องเอ้ย นี่ อุ๊ โอ้เดี๋ยวนะครับผม ปลาคอครับ อ่ะนี่พี่น้องโอ้ อันนี้ปลาคอหมานทั้งปลาคอปลาสูนมานี่อ่ะโอเคพี่น้องเดี๋ยวลงกันต่อครับผม กับปลาช่อนไซส์สวยๆตึงมือครับผมโอเคครับผม ขาดแห้งตัวงามบ่ โอ้ตัวใหญ่อยู่นะ เนี่ย
อืมคือ
โอ้ย บ่เห็นช็อตกัดซ้ำ นี่ครับพี่น้อง ตัวหนึ่งครับผม กับกระสูบโอ้ย สูบใส่งามๆครับพี่น้องนะ โอเคลุยกันต่อครับผม นานนานว่าละตัว ว่าประสูตรนะวะ
แต่ก็มันขยับมันใหญ่เนี่ย
บ่
เนี่ย ก็จะไม่ใช่ที่นี่ที่สื่อมามันแบบใหญ่
ขั้นอ่อนเลยมันตัวใหญ่เลย
ตัวใหญ่
ตัวใหญ่บ่
มันหนักอยู่
ตึงๆอยู่บ่ที
อืม
สู่เบ็ดคักเว้ย โอ้โอ้ มาหนูโอ้ใส่งามอยู่
อืม
ใส่ตึงๆมือดีนะรุ่นนี้
อืม
อึบอึบ
แต่ใส่นี่กัดขาดมันคืออยู่ ก็ถึงก๊อกขาดนะ
อืม ถือว่าใส่งามอยู่ได้เนาะสองสามตัวนี่
อืม
ตัวใหญ่อยู่
ก็บอกว่าเทียนเป็นลาบนี่คืออยู่ดอก
อืม นี่ครับพี่น้อง โอ้เป็นไงสม ป่อมๆใหญ่ๆสันๆงามอยู่ครับพี่น้องงามงาม
แน่ดิ
อืม มันป่อมนะโอเคครับเดี๋ยวดูกันต่อพี่น้อง ทำทางเมื่อยละเดี๋ยวจักน้อย จะได้อ้วยแล้วล่ะ เป็น พอแหล่แรกแล้วละ